มาดูมุมด้านหลังบ้างนะครับ
ถ่ายแบบ
ครับนั่นเลย
ถ่ายแบบ
แนวขวางแนวกว้าง อันนี้ก็ด้าน ถ้ามองด้านข้างหลังเป็นด้านขวาเสร็จแล้วนะครับ หรือด้านซ้ายฝั่งนู้นนะครับถ้าเป็นมองด้านหลังจอนะ เนื่องจากว่ามันไลฟ์สดไม่ได้ครับก็เลยไปวิดีโอไปก่อน เสียดายมากเลยนะครับ อันนี้โชคดีมีรถเข็นช่วยนะครับเลยไวมาก อันนี้มุมด้านหลังครับ ฝั่งนู้นเขากำลังระบุนระเบียการตั้งลำโพงครับ
อะไรนะ อะไรนะรุนระเบียยังไง
<laughs> รู้ภาษาไทยว่าอะไรไม่วุ่นระเบีย กำลังวุ่นวายอยู่มั้งวาวุ่น
วุ่นวายบ่
กำลังวาวุ่นอยู่ ศัพท์ใหม่กำลังวาวุ่น
แม่ฟังสิฟัง
หน่วยกี่ตโลเอ้ย โลตั้งแต่วุ่นระเบียแล้วนะแปลว่าอะไร นี่ก็รถเข็นขนของมาแล้วนะครับเรียนนันทวันสั่งของมานะ มีของมารับแล้ว การยกตู้ต่อนะ
เฮียมาไปหาเฮียมา